แหนมสด พริก อันผักกาดแก้ว ขิง แล้วก็ซุปค่ะ ซุปวุ้นเส้น ต้มจืดวุ้นเส้น อันหมูสับวุ้นเส้นนะ ข้าวนิดหน่อย อันนี้จะเป็นแหนมตุ้มทำเอง แหนม ว่าจะเฮ็ดแหนมตุ้มจิ๋วก็ได้จิ๋วส่ำนี่แหละพี่น้อง มันจิ๋วกว่านี้บ่ได้ เบิ่งแน่มื้อนี่ พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้เงินเขาแต่ละห้าแต่ละสิบเด้อค่ะ เกือบตายแต่ละมื้อ เบิ่งมือแตกแตนแล่นหมางเบิด ข้างนี่ก็จนเบิ่งแน่นี่ อาบอันนี้มือบ่ได้อยู่ เฮ็ดอ่างยางอยู่ อันนี้ตุ้มใหญ่ แกะตุ้มใหญ่ด้วย เปรี้ยวกำลังดี ถ้าคนกินเปรี้ยวกว่านี้ก็ต้องรอให้อีกจักสองมื้อจ้ะ เพราะว่าตามสภาพอากาศเนาะ อากาศมันเย็นขึ้นตอนเนี้ย วันนี้มีลูกเห็บตกนะจ๊ะ ที่ฮอลแลนด์ ตกเยอะด้วย ลูกเห็บแต่ก้อนไม่ใหญ่มาก เท่ากับเม็ดนนนี่แหละ แซ่บๆ ใส่หนังด้วยนะ อ่ะ ให้ดู กินก้อนเล็กก่อน ชิมไปแล้วนะ ชิมไปแล้ว กลับมาบ้าน ลูกชายว่า แม่ โทรศัพท์พัง จะเป็นลม จะเป็นลมเนาะ เผ็ดมาก กินตุ้มใหญ่ มีแต่หนัง ทำเอง กินเอง อร่อยเอง ก็อร่อย อร่อยแล้วนะ <coughs> เจ็บมือแฮงพี่น้อง ต้องไม่ให้แตก แตกเนี่ยจะเป็นลมนะ รอบสอง อันนี้รอบแรก ยำไหม ยำแหนมไหม ฮัลโหล
Hi.